น้องได้เห็นนี่คือทางด่วนลอยฟ้าต่างจังหวัดของประเทศไทย ขนาดนี้ได้ได ขนาดนี้เลยได้ ยามกลางคืนนะฮะ จะเป็นภาพบรรยากาศวิวนี้มุมนี้นะฮะ เห็นแสงไฟให้แสงสว่าง ด้านมุมขวามือบ่าวโบ้สุดเด้อ ทุกท่านจะเห็นไฟนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศยามกลางคืน ท่านผู้ชมจะได้เห็นอีกหนึ่งรูปแบบนะฮะ ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้เคยถ่ายคลิปวิดีโอเป็นภาพบรรยากาศยามกลางเว็น ยามกลางเว็นสิได้เห็นเป็นแบบนี้ ยามกลางคืนภาพก็จะแตกต่างกัน โครงหลังคาเหล็กเป็นโครงหลังคาอยู่ช่วงเขื่อนลำตะคองพี่น้องเอ๋ยนะ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เห็นบ่ เห็นบ่ ไฟฟ้า ไฟฟ้า พี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือถนนนะฮะ ต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือไฟฟ้าให้แสงสว่าง เดี๋ยวก่อนนะ บ่าวโบ้บ่ได้ขึ้นไปเปิดเองเด้พี่น้องเอ๋ยเนี่ย เพิ่นเปิดเองเพิ่นเนี่ย นี่คือประเทศไทย โอ้โห บรรยากาศหนาวหนาวเลยตอนนี้ บ่าวโบ้อยู่ในเขตพื้นที่ของปากช่องเนาะพี่น้องเนาะ นครราชสีมานั่นเองนะฮะ บ่าวโบ้จะมุ่งหน้าไปอำนาจเจริญนะพี่น้องเอ๋ยนะ ติดตามภาพบรรยากาศของบ่าวโบ้ช่วงยามเช้าๆ เด้อพี่น้องเอ๋ย เดินทางออกมาตั้งแต่สมุทรปราการตี 3 พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะ 6 โมงแล้ว แต่เพิ่นยังเปิดไฟให้แสงสว่าง ถนนคอนกรีตอย่างดี เอาล่ะพี่น้องเอ๋ยนะ บ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมเดินทางไปพู้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เบิ่งหลอดไฟให้แสงสว่าง จะสว่างฮอดไส ติดตามไปนำบ่าวโบ้เลยก็แล้วกัน โอ้ย สว่างทุกเส้นทางทุกท่านเอ๋ย ทุกท่านเอ๋ยนะฮะ จักสิว่าจังใดประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเพิ่นบอกว่าประเทศไทยนะฮะท่านผู้ชมครับ น้ำไหลไฟสว่างนะฮะ หนทางอย่างดีเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์เนาะพี่น้องเอ๋ย เอ้ย สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งยามเช้าๆ เด้อพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 50 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้อยู่ในพื้นที่ของถนนมอเตอร์เวย์ M6 เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ มุ่งหน้าไปทางเขื่อนลำตะคอง บรรยากาศฟ้ามืด ฟ้ามืดทุกท่านนะฮะ สิ่งที่ตื่นตาตื่นใจและอัศจรรย์ใจ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ไฟฟ้าให้แสงสว่างยามค่ำคืนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณเมืองไทยที่มีสิ่งดีๆ ให้นำเสนอออกสู่สายตาชาวโลกก็แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ขอโฟกัสไปที่หลอดไฟก็แล้วกัน โอ้โห งามหลายนี่นะ ประเทศไทยเพิ่นแข่งขันกันพัฒนา แข่งขันกันสร้างผลงาน เพื่อประชาชนจะได้อยู่ดีกินดี ถนนดี การค้าขายก็ดี การเดินทางสะดวกสบายก็ดี ทุกคนจะได้มีเงินใช้เนาะพี่น้องเนาะ อาชญากรรมก็จะบ่มีนะฮะ การปล้นจี้ก็จะมีน้อยลงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ยามเช้าๆ ยามเช้าๆ 9 นาฬิกา โอ้ย บ่แม่น 9 นาฬิกาเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ <laughs> ตี 5 ตี 5 เอาล่ะพี่น้องเอ๋ยนะ ติดตามไปนำบ่าวโบ้เลยก็แล้วกัน บ่าวโบ้จะเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้สัมผัสกับบ่าวโบ้นะฮะ มื้อนี้บ่าวโบ้ถ่ายคลิปเมื่อวันที่ 17 เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนวันที่ 16 เดือนธันวา ปี พ.ศ. 2567 นั่นเอง จะให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งนะฮะ เบิ่งอุโมงค์นะฮะ อุโมงค์ทางด่วนนะฮะท่านผู้ชม ที่เป็นหลังคาตรงสีคิ้วนะฮะ เขื่อนลำตะคอง ว่าเพิ่นจะเปิดไฟให้แสงสว่างหรือบ่นะฮะ ตอนมืดยามค่ำคืน เดี๋ยวติดตามไปนำบ่าวโบ้เลยก็แล้วกัน ว่าจะเป็นจะใด ว่าจะตื่นเต้นขนาดใด โอ้ย บ่าวโบ้เองแหละตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ ความตื่นเต้นก็ถือว่าเกิดอยู่ตลอดเวลา เอา นอกจากเสาไฟที่ยาวสุดสายตา เดี๋ยวบ่าวโบ้ขออนุญาตตัดภาพบรรยากาศไปตรงอุโมงค์ทางด่วนเลยก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ย ก่อนที่จะไปอุโมงค์นะ อุโมงค์ทางด่วน มองไปไกลๆ ตามทางด่วนมอเตอร์เวย์ลอยฟ้า จะเห็นแสงสว่างแสงไฟเนาะพี่น้องเนาะ ยาวสุดสายตา ยาวสุดสายตา บอกไว้เลยว่า โอ้โห เนี่ย พื้นที่ของกรมทางหลวงเนาะพี่น้อง กรมทางหลวงเนี่ย เพิ่นก็ถือว่าสร้างนะพี่น้อง สร้างให้รถแล่นสะดวกสบาย เสาไฟแสงสว่างนี่พี่น้องเอ๋ยเนี่ย บรรยากาศหนาวแล้ว บรรยากาศหนาวแล้ว ใกล้จะปีใหม่แล้วเด้อ ใกล้จะปีใหม่แล้วนี่ฮะ ทุกท่านที่เฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ก็สิได้กลับภูมิลำเนานะฮะ เยี่ยมยามพ่อแม่นะฮะ ลูกหลานที่อยู่ทางบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น ที่อบอุ่นนะฮะ กลิ่นอายของข้าวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กลิ่นอายของก่อฟางนะฮะ ปีใหม่แล้ว กลับเมือบ้านแหน่เด้อ กลับเมือบ้านแหน่เด้อ พี่น้องเอ๋ยเนี่ย เว้ามาแล้วน้ำตาสิไหล โอ้ย คิดฮอดบ้านคือกัน คิดฮอดบ้านคือกัน บ่าวโบ้ก็ได้ บ่าวโบ้ก็ได้ เอ้า จากเสาไฟที่ยาวสุดสายตา เดี๋ยวก่อนหน้าจะได้เห็นนะฮะ ได้เห็นอุโมงค์ อุโมงค์ที่เป็นหลังคาว่าจะมืดหรือแสงสว่างเพียงใด ติดตามไปนำบ่าวโบ้เลยก็แล้วกัน ทุกท่านเอ๋ย เว้ามาน้ำตาสิไหล คิดฮอดบ้าน ปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ทางด่วน พ่อแก้วแม่แก้วเอ๋ยเนาะพี่น้องเอ๋ย ทางด่วนลอยฟ้า ข้างบนจะมีเสาไฟให้แสงสว่างตลอดทุกเส้นทาง บ่เชื่อก็ลองเบิ่ง บ่เชื่อก็ลองเบิ่ง พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะบ่เคยเห็นเด้อบางท่านเนาะ บ่าวโบ้ก็ถือว่าขอฝากผลงาน ส่งภาพนี้ไปให้ทั้งคนอยู่ใกล้และอยู่ไกลได้เห็นและตระหนักถึงสิ่งที่ประเทศไทยเฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ออนซอนเด้ ออนซอนหลาย ตอนกลางคืนเวลาพลบค่ำพี่น้องเอ๋ยนะ กะสะดวกสบายอีกหนึ่งรูปแบบของทางด่วนเมืองไทย บ่คิดบ่ฝันว่าประเทศไทยจะสร้างทางด่วนยาวสุดสายตา ทางด่วนเส้นนี้เริ่มต้นจากทางแยกต่างระดับบางปะอินเนาะพี่น้องเนาะ ไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ท่ามกลางหลอดไฟที่แสงสว่าง บ่าวโบ้ขอโฟกัสนี่นะฮะ ซี้ไปซี้ไปให้พี่น้องได้เห็น นี่คือทางด่วนลอยฟ้าต่างจังหวัดของประเทศไทย ขนาดนี้ได้ใด ขนาดนี้เลยใด บ่าวโบ้ตั๋วไผบ่เป็นดอกพี่น้องเอ๋ย นี่ฮะ ภาพกับบรรยากาศ มันตรงปกเลยล่ะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่แม่นเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมา นี่คือบ่าวลาวอวยไทยจนไส้แตกว่าซั่นนะฮะ บ่าวลาวอวยไทยจนไส้แตกว่าจั่งใด ว่าจั่งใดเนี่ยฮะ คำว่าอวยคือการเยอะยองสรรเสริญปอปั้น ว่าซั่นบ่ ว่าซั่นบ่ มาฮอดตรงนี้แล้ว มาฮอดตรงนี้แล้ว ท่านผู้ชมจะได้เห็นและพบพ้อสัมผัสกับอุโมงค์นะฮะ อุโมงค์ทางด่วนลอยฟ้า โอ้โห ท้องฟ้าเริ่มประกายดั่งทองพี่น้องเอ๋ย ป๊า ยามกลางคืนนะฮะ จะเป็นภาพบรรยากาศวิวนี่มุมนี้นะฮะ เห็นแสงไฟให้แสงสว่าง ด้านมุมขวามือบ่าวโบ้สุดเด้อ ทุกท่านจะเห็นไฟนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศยามกลางคืน ท่านผู้ชมจะได้เห็นอีกหนึ่งรูปแบบนะฮะ ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้เคยถ่ายคลิปวิดีโอเป็นภาพบรรยากาศยามกลางเว็น ยามกลางเว็นสิได้เห็นเป็นแบบนี้ ยามกลางคืนภาพก็จะแตกต่างกัน โครงหลังคาเหล็กเป็นโครงหลังคาอยู่ช่วงเขื่อนลำตะคองพี่น้องเอ๋ยนะ ช่วงเรือนจำคลองไผ่นะ เก็บไว้สร้างไว้ เพิ่นบอกว่ากันผู้คนโยนสิ่งของลงไปในเรือนจำเนาะพี่น้องเนาะ โยนสิ่งของผิดกฎหมายอีหยังก็แล้วแต่ โอ้โห ภาพบรรยากาศยามกลางคืน ก่อนสิแจ้ง ก่อนสิแจ้งพี่น้องเอ๋ย ตี 5 เป็นเวลาเกือบจะ 6 โมงเช้าแล้ว 6 โมงเช้าแล้ว อีพ่ออีแม่เอ๋ย ตื่นนอนแล้วบ่ลูกหลาน หุงข้าวหุงน้ำนะฮะ ไปโฮงฮ่ำไปโฮงเฮียน เกือเป็ดเกือไก่เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่พ่อแม่สอนไว้ยามเช้าๆ ยามเช้าๆ คือคุณสมบัติติดตัวของเฮาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เรียนรู้กันไป เรียนรู้กันไป เห็นเมฆหมอกพี่น้องเอ๋ย ยามมื้อเช้ามองไปทางด้านซ้ายของบ่าวโบ้เด้ จากสายตา แต่ท้องฟ้าเริ่มประกายดังทอง เริ่มประกายดังทอง ยามเช้าๆ กะจะมืดแน่ กะจะมืดแน่ จุดนี้เพิ่นยังบ่ทันเปิดไฟให้แสงสว่างออกจากอุโมงค์มุ่งหน้าไป จะเห็นพี่น้องเอ๋ยเนี่ย การก่อสร้างพี่น้องเอ๋ยนะ ทางรถไฟความเร็วบ่น้อ ความเร็วบ่น้อ หรือว่าเป็นทางรถไฟซื่อๆ นะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ฮู้ก็บอกบ่าวโบ้ได้เด้อนะฮะ สองข้างจะเป็นเสาไฟให้แสงสว่าง จุดที่เพิ่นมีการก่อสร้างอยู่เด้ จุดที่เพิ่นมีการก่อสร้างอยู่เด้ นี่แหละเสน่ห์ของการเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ บางท่านก็มักเดินทางยามมื้อเช้า เดินทางยามมื้อเช้านะฮะ บางท่านก็มักเดินทางยามมื้อเว็น ยามมื้อเว็นจักแตกต่างกันแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่มักเดินทางยามมื้อเช้า ยามมื้อเว็นก็บอกบ่าวโบ้แหน่เด้อ บอกบ่าวโบ้แหน่เด้อนะฮะ ท่านใดที่มักเดินทางยามมื้อคืนก็บอกบ่าวโบ้แหน่เด้อ บอกบ่าวโบ้แหน่เด้อนะฮะ แต่การเดินทางของบ่าวโบ้สัมผัสได้นะฮะ กลางเว็นกับกลางคืนจะแตกต่างกันแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งหนึ่งนะฮะ กลางคืนจะบ่ฮ้อน อากาศดี กลางเว็นจะฮ้อนนะพี่น้องเนาะ อบอ้าว การเดินทาง การใช้แอร์ก็หนักขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันก็ถือว่าเพิ่มขึ้น เพราะว่าใช้แอร์หลายขึ้น การเผาไหม้ก็หลายขึ้น กลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ การเผาไหม้ก็สิน้อยลงนะฮะ การเดินทางก็สิบ่ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแอร์ก็บ่ได้เปิดหนักนะฮะ เผาไหม้อากาศก็จะบ่ฮ้อนท่อกลางเว็นนะฮะ เชื้อเพลิงก็สิใช้น้อยลงกว่ายามกลางเว็น แม่นบ่น้อ แม่นบ่น้อ บ่าวโบ้เว้าไป บ่าวโบ้เว้าไป จะเห็นเสาไฟโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ๋ยนะ ตลอดสองข้างทาง ยาวไป ยาวไป จุดนี้เพิ่นจะถือว่าประหยัดพลังงานนะ เสาไฟโซลาร์เซลล์ติดทุกหลอด ติดทุกต้นเลยพี่น้องเลย โอ้โห กลางคืนมาก็ให้แสงสว่าง กลางเว็นเมื่อแสงไฟก็จะดับไป นี่คือการทำงานของโซลาร์เซลล์ พลังงานสะอาด พลังงานแสงอาทิตย์นั่นเอง สิ่งที่บ่าวโบ้อยากให้เห็น สิ่งที่บ่าวโบ้อยากให้สัมผัสก็คือ โครงสร้างที่เป็นอุโมงค์เหล็ก อุโมงค์หลังคาลอยฟ้าอยู่ที่เขื่อนลำตะคอง โอ้โห เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง อ้าว นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบ้อยากสัมผัสเด้อพี่น้องเอ๋ยนะ ให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย เพิ่นเปิดไฟให้แสงสว่าง 6 โมงเช้าแล้วยังบ่ดับเด้อพี่น้องเอ๋ยนะ ยังให้แสงสว่างตลอดทุกเส้นทาง นี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้ได้เห็น สิ่งที่บ่าวโบ้ได้เดินทางไป ฝากผลงานนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้สัมผัสนำบ่าวโบ้เด้อ ท่านใดที่มักและชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้นะฮะ ผลงานที่บ่าวโบ้บันทึกภาพไว้ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้นำแน่เด้อพี่น้องนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เวลานี้ บ่าวโบ้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะ สำบายดี สวัสดีครับ โอ้ย งามหลาย งามหลาย ยามกลางคืน ยามกลางคืน เสาไฟสปอตไลท์ตรงกลาง ให้แสงสว่าง ของจริงของแท้ เพิ่นบ่ได้ตั้งไว้โชว์เด้ เพิ่นตั้งใช้ไว้ใช้งาน อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น พิสูจน์แล้ว พิสูจน์แล้ว แสงสว่าง แสงสว่าง